แล้วก็จ้างสร้างมามั่งเฮือน
โอ้ยแคทแลดภาษาบ้านเพิ่นอีกแล้วฮะนะ
เพิ่นอยากได้เฮือนใหม่นะ ครับผม
พูดไทยบ่โดนเนาะ
อ่า
<laughs> ได้บ่ทะละอ่า
<laughs> เพิ่นนึกว่าได้ได้ได้ลูกเขยรวย
เออหันล่ะ
มันเลยขอว่าปลูกเฮือนให้แม่แน่ซั่น
อืม
ฝรั่งก็โอเคอย่างเดียว
โอเค
เนาะเออ
yes no okay
ตื่นเช้ามาแม่ยายรอไม่ได้เอามั่งเฮือนให้ข่อยในพี่น้องซั่นว่า <laughs> ลูกเขยเขาที่ปลูกน่ะ มั่งฮอดยามมื้อแลง
อืม
ไปกดเงิน
ครับ
หาย
หายจ่อยแล้ววะ
เออ ไม่กองจนพูน
โอ้ย
บ่มีเฮียนอยู่เลยยายก็ได้
ตายเลย
เงินค่าเหล้าค่ายาก็
อืม
ได้จ่ายเองเบิดครับผม
ห หอบเงินแม่ยายหนีไป
ครับได้แต่ปล่อยน้ำก้น <laughs> ฝรั่งมั่งเงินครับ
<laughs> โอ้ย
แต่ใครมั่งเงินไม่เป็นอย่าลืมนะครับอย่าลืมจ้างฝรั่งฝรั่ง
นะ ว่า <laughs> แล้วมาถามอาจารย์สุดโก้ได้ว่าจะต้องเลือกฝรั่งแบบไหนด้วยนะ
เออต้องดูต้องดูไม่ใช่ว่าเห็นว่าเป็นฝรั่งละคว้าเลยไม่ใช่นะ
<laughs> อืม
ฝรั่งบางคนเขาก็จนเหมือนเรานี่แหละ
ครับ
เนาะ
แต่จริงๆแล้วเขาเขาเขาเรียกว่า เอ่อเขยฝรั่งเนี่ยในจังหวัดในภาคอีสานนี่
ครับ
จังหวัดไหนที่มีเยอะที่สุดฮะอาจารย์
ผมก็ได้ข่าวอุดรธานีนะแต่จริงป่าไม่รู้นะ
เออ แต่ผมก็ว่าน่าจะเพราะอุดรธานีจะเป็นเมืองใหญ่เนาะเมืองใหญ่
อืมแต่ก่อนเขามีสนามบิน
อืม
อ่าสนามบินพวกฝรั่งจี
อ๋อ
ไอ อะไรเนี่ยมาอยู่เยอะครับ
เออ อ่าพวก
อืม
โอเคเลย อันนั้นเข้าใจนะแต่ยุคปัจจุบันผมก็เชื่อนะว่าประเทศไทยเองเนี่ย
ครับ
นอกจากจะมีทรัพยากรที่ดีที่เราสามารถที่จะเอามาเปลี่ยนเป็น
อืม
เงินเป็นสินค้าส่งออก
ใช่ขอขยันเข้าไว้อืมไม่จนหรอกอยู่ไทยก็
อืม อ่ะแน่นอน
ลูกเขยไทยก็ไม่จนปลูกยางก็ได้ปลูกมันปลูกอ้อยโอ้โหทำนาก็ได้ทุกวันนี้ข้าวราคาดีด้วย
ถูกต้อง สารพัด อืม
เนาะเป็นของกินเลี้ยงทั่วโลก
อืม นั่นแหละแล้ว
รับรองไม่มีวันที่ว่าจะไม่ได้ขาย
เดี๋ยวผมกำลังจะโกอินเตอร์
เออ
กระติบข้าวเหนียวกับแจ่วบอง
อื
<laughs> ส่งออกอเมริกา
ม ทำได้รวย
ตราคุณเสิร์ชเด้
ครับทำได้รวยจริงๆนะ
อาจารย์จะร่วมหุ้นผมไหมล่ะ <laughs> อาจารย์ร่วมอาจารย์ร่วมหุ้นอาจารย์ไปทำแพ็กเกจที่สวยกว่านี้
อืม
และดูดีกว่านี้นะเพราะอันนี้ใบใหญ่ไป ใบใหญ่นี่
แล้วขึ้น ขึ้นเครื่องได้เหรอ
ได้ดิอันนี้ผมส่งไปเลย
กินไม่ออกอ่ะ
ไทยลาวโฮมช้อปปิ้งเขาส่งทั่วสี่สิบแปด้รัฐทั่ว
โอ ครับ เดี๋ยวนี้เขามีปลาร้าไอ้อะไรปลาร้าก้อนอ่ะอัดก้อนอ่ะอัดก้อนปลาร้าอัด
อ๋อ
อัดแท่งอ่ะ
ใช่นะฮะเดี๋ยวนี้เขามีวิทยายุทธเยอะแยะมากมาย
ส่งนะ
ใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยนะฮะ
ครับ มีอายุกินกินได้เป็นสองปี
เออนะฮะ
ก็นั่นแล้ว
ครับ ถ้าจะกินก็เอามาเวฟ
ครับ
เอามาปรุง
ครับใส่น้ำร้อน
นะได้หมด แต่คุณไม้พิรมพรจำได้เนาะเขาเคยทำน้ำ
รู้ น้ำปลาร้าเหรอ
น้ำเออ น้ำปลาร้าแม่ค้าส้มตำพ่อค้าส้มตำหรือว่าพี่น้องทางอีสานที่เขา
อืม
อยากจะกินเหมือนพี่น้องทางใต้
นัวหลาย
เออชอบ
แซ่บหลาย
น้ำบูดูอะไรอย่างนี้นะเขาก็เอามาทำอย่างนั้นจริงๆนะฮะโอเค
อืมครับผม อืม
งั้นตอนนี้เราไปชมมิวสิกวิดีโอเขยฝรั่ง
มางเฮือนครับ
มังเฮียน
ฝากไว้ครับผม
เออนะฮะ
ทั่วประเทศครับผม
ของอาจารย์สุดโก้เจรนัยนะครับ แต่งเองร้องเองไปเลยนะฮะ
ใช่ครับ
กับรายการของเรา Music Love Life อาจารย์จะเปลี่ยนสัญลักษณ์ให้ผมเหรอ <laughs> Music Love Life อ่าฝึกวิทยายุทธรอบแรกมาถูกนะ คุยไปคุยมา
พระแก่อนุโลม
นึกไม่ออกจำไม่ได้
นึกไม่ออก
เอาไปชมมิวสิกวิดีโอก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาครับ
ลำบัดนี้ ฟังสิเว้านิทานเรื่องใหม่แม่ใหญ่ท้องใสบ้านอยู่อุดร เพิ่นอ่อนซ้อนลูกเคยฝาลัง เต้นยางยางย้อนเพิ่นดีใจ ลูกสาวไปภูเก็ตกลับบ้านเพิ่นไปมานฝรั่งมาตอน เล่าถึงฟอนถึงปีบถึงหู เล่าเป็นโลเบียจนเบิดลาน เลี้ยงบ่อ่านตอนรับลูกเคยเอาบ้านเมืองเอ้ยมาดีใจน้ำแน่คักแท้แท้แม่ใหญ่ท้องใส อีกต่อไป สิบ่จนแล้วลูกเคยแก้วสิผ้าห่างผ้ามี เป็นเศรษฐีมีบ้านหลังใหญ่ รถคันใหม่ ปิกอัพป้ายแดงเศร้าหรือแรงคุยโวโออางว่าลูกเคยสีมางเงินเก่าหลังเดิมสีสร้างสีเสริมปลูกเป็นคะลือหาดจังแม่นดีขนาดมิสเตอร์จอห์นสันมาเด้อมาเอิ้นขวัญให้ลูกเคยแม่ มาเด้อขวัญเอ้ย เอาตื่นมือเศร้าเมาต่อสังสรรค์พวกไทยบ้านพากันมามั่งเงินซอยเบิดอีกบ่น้อยกับเขาเล่ายาไปเซ็นร้านเขามาว่าลูกเคยสิใจฉลองกันบักใหญ่ หลายอย่างวังเต็มบอกโนพรมเพรมบ่ต้องคิดยากกินรถกินจนหากอยากหยังสั่งเอามือนี่ลูกเคยเฮาบริการเต็มทีคันบ่เมามือนี่กะอย่าเฝ้าเมื่อเฮือนเด้อพี่น้องเด้อโอ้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  เอาพอบายบายตะเว้นลงแรงแม่ยายใสจัดแจงบอกลูกสาวว่าไปแม่ลาไปบอกลูกจอนสันไปลูกไปพากันกดเงินมาใส่จอนสันจึงได้เมารถเข้าเมืองสายตาชำเลืองเบิ่งเมียกับแม่เฒ่าเอาทางปากกะเว้าว่าโอเค โอเคบอกให้รออยู่นี่เดี๋ยวไอกลับมาเมียกับแม่ตั้งตาจนว่าหอดทุ่มเครื่องคอยแต่แนมทางเบิงกะบ่เห็นจอนสันมีปิกอัพหนึ่งคันแล่นเข้ามาจอดบอกว่าไปออดหลอดแล้วบักจอนสันเพอแป๊บเดียวจากมันหายไปใส่จอยโกงหอดคารถคอยจากไปทางใดฟังแล้วย้ายท้องใสหงายหลังลมทวนจากว่าเมาว่ามวนหลดเหือแตกอย่างตายห้องว่าบักตายไว้มาตุ่มคักตุ่มแน่มาตัวมังเฮือนแม่ แล้วหายจอยลอยหนี หาโซนเงาบักจอนสันมึงเอ้ยโอ้ยนอโอ้ยโอ้ยนอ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 น
โอ้โหนะฮะลูกทุ่งตะลอนทัวร์ลืมของพี่เลยนะ <laughs> แหมกำลังจะลุ้นว่าลูกทุ่งตะลอนทัวร์กับรายการ Music Love Live เอ๊ะตกลง นักนักเรียนใหม่ยังทำไม่เป็นใช่ไหมเนี่ย
เออทหารใหม่
ยังเก้ เก้กังกังอยู่นะ
Music Love Life
เอาใหม่ใหม่
Music Love Live โอเค
Love Life
เออ
อ่านะครับอันนี้เพชร
ครับผม
พรชำนาญ
สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับนะฮะแล้วก็
ครับผม นี่ คม
คมยศนครครับผม
อ๋ออันนี้เขาอยู่ ยศนครนะ
ยศนคร
อืม
เอ๊ะยศนครจังหวัด
เมือง
จังหวัดยโสธรครับ
ว้า
ยโสธร
อยู่ยโสธรครับบักท่องขาแม่ครับ
อ๋อเหรอ อืม
เมืองบั้งไฟใหญ่เนี่ยครับ
ครับ
อ๋อเหรอฮะนะฮะเราก็ยังงงอยู่นะเพราะว่าปกติแล้ว นครก็จะเป็นทางใต้มีนครเอ่อนครทางอีสานก็มี
อืม อืม
แต่ทางเหนือก็เขลางนคร
อืม
<laughs> นะ
มีนครพนมมีนครราชสีมา
อืม อืม
นครเลยโอ้ไม่ใช่เนาะ
<laughs> ครับเลยนครไป <laughs> นะครับอ้าวอย่างนี้อาจารย์สองหนุ่มนี้ยังไงเป็นอัลบั้มแพ็คคู่เหรออาจารย์
ครับผมครับผมชุดต่อไปนี่กำลังเข้าห้องอัดอยู่จะ mix แล้วล่ะครับจะ
อืม
mix แล้วอืมดนตรีโดยอาจารย์ศักดิ์น้อยเมืองอุบลนะครับผม
ครับ อ้าวแล้วลืมอาจารย์สวัสดิ์สารคามไปแล้วเหรอ
อาจารย์ตะวันงานงานแน่น
<laughs> งานเยอะ
งานแน่น
ห้องบันทึกเสียงไม่ว่างเลย
ทำ ทำปีนี้ต้องเอาเอาปีหน้าก็เลย
เอาจริงเหรออาจารย์
งานท่านเยอะครับผม
อุ๊ยอันนี้คือความเป็นจริงนะปีที่แล้วทำของคุณเมืองไพร
อืม อาจารย์ตะวันนี่
<laughs> เมืองไพรชัยกมลไม่ว่านะแต่บอกให้รู้
อ่า
<laughs> นี่ข้ามปีมาแล้วสามเพลงมิกซ์ยังไม่เสร็จเดี๋ยว
เป็น เขาไม่ได้ตั้งใจช้านะเขาตั้งแบบว่างานเขาเยอะจริงๆโดยเฉพาะงานห้างใหญ่อย่างนะงานห้างห้างใหญ่ทั้งหลายแล้วก็
<laughs> งาน ตามลำดับ เอส เคพีอืม
หมอลำทั้งหลายแล้วก็นักร้องที่ยังอยากจะฝันต่อไปก็ลุมเข้ามาหาเขางานมันเลยล้นมือครับผม
อืม อืม อ่ะเอาอย่างนี้ตอนนี้เพชรร้องเพลงในอัลบั้มนี้ชื่ออัลบั้มอะไรครับ
อ้ายน้องสองสไตล์ครับ
อ๋อไอ
อ้ายน้องสองสไตล์
นอง
ครับ
สองสไตล์เด้อ
เป็นลำคู่อะครับ
ครับเด้อ
ครับ
อ๋อวันนั้นขึ้นเวทีเราเห็นแหมลำป้อเลยนะ
นี่ครับมันลองมาแรงน้องลาไปเลยครับ
อ๋อ
ลำคู่แบบไหมไทยกับเอมนแคนครับ
มันแข็ง
เอาเหรอ
แบบไหมไทยกับมนแคนร้องตอบโต้กันอยู่
เอาเหรอนึกว่าไหมไหมไทยกับลูกแพรเขาเลิกกันตั้งนานแล้วใช่ไหม
เออ ไหมไหมไทยมาคู่มนแคนแล้ว
เอ อเอาจังสันอ่ะนะฮะอันนี้ก็แคนมนกับ คนเป่าแคน
คมยศนคร
อ้าวเหรอไม่ใช่ เอา
คมยศนครครับผม
อืมครับเอาคมคมร้องในอัลบั้มนี้เพลงเดี่ยวมีไหมหรือว่าคู่หมดเลย
ครับก็มีเพลงเดี่ยวด้วยครับผม
นี่มีมี
มีครับพี่คมมีครับมี
อ๋อมีเดี่ยวด้วยใช่ไหม อ่าแล้วของเพชรก็มีเหรอ
มีเพลงเดียว
ก็ก็
ของ
มีเดียว
มี
ของผมมีเดี่ยวสองเพลงเนาะอาจารย์เนาะ
อืมครับผม
อ่าอ่าเราโชว์เพลงเดี่ยวของคมก่อนแล้วกัน
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพชรเพชรโชว์
ครับ
อืม
ครับ
อ่ะ
อัลบั้มอ้ายน้องสองสไตล์
ครับ
ครับผม
คนนั้นร้องคนนี้ฟ้อน
กับบทเพลง ตายทั้งเป็นครับเป็นอัลบั้มเดียวครับผมเป็นเพลงเดียว
อ๋อเพลงเดี่ยวในอัลบั้มอืม
อยู่ในอัลบั้มครับผม เมื่อความหวัง พังทลายก็ไร้ค่า
นึกว่าพระเอกมิวสิกไม่ทำ
หยดน้ำตาทุกหยด
อันนี้มือผมคือกลางๆจังสีบุนี่
หมดความหมาย เหลือแต่ลมที่หล่อเลี้ยงเพียงร่างกาย
อันนี้ดึงนะคะดึง เขาเรียกว่า เอ่อลีลาการเล่นนะ
ส่วนหัวใจของอ้ายตายทั้ง
อ๋อ
จะออกมาอย่างลักษณะนี้นะ
เป็น
อืมเรานึกว่า
ครับผมนิดหน่อยครับผม
นึกว่าเขาไป
อื
นึกว่าเขาไป
ตายทั้งเป็น
ม
นึกว่าเขาไป
โศกจัง
ชักว่าวอยู่ที่ สนามหลวงโน่นนะเออว่าวจุฬาหรือว่าวอะไรเออนั่นน่ะสิเออ
โศกจัง ลีลาครับนั่นคือลีลาครับ เพราะว่าตอนเป็นเด็กเขาแงนตัวบ้องไฟของบ้านบ้านเขาอยู่สูงเขาแงนดูตัวบ้องไฟร้อยเขาทำบ้องไฟให้ขึ้นให้ดู
เดี๋ยวก่อนคนนี้อยู่ยโสธรแล้วคนนี้อยู่อะไร
ยโสธรครับ
ยโสเหมือนกัน
เอ้า
ครับ
อ้ายน้อง
บ้านใกล้กันด้วย
คนคนคนบ้านเดียวกันครับ
อำเภอกุดชุม
ครับคนบ้านเดียวกัน
ครับ
เอา
หวายเจ้าเป็นอายเป็นน้อง
ครับ
ครับผม
กันฮันบอโอเคนะฮะพอมามีอัลบั้มแล้วก็
ครับ
คนนี้ หนึ่งเพลงในอัลบั้มที่เป็นศิลปินเดี่ยวอันนี้สองเพลงในอัลบั้มที่เป็นเพลงเดี่ยวนะฮะอ้าวเดี๋ยวโชว์สักเพลงหนึ่งเพลงเพราะ
ครับผมผมงานเพลงผลงานเพลงซาซาครับจากปลายปากกาของท่านอาจารย์สุดโก้เจียรนัยนะครับ
อืม ฝาก
เฮ็ดได้จังใด นะครับผลงานเพลงซาซาครับพิเศษนะครับผู้สาว
ผู้สาวคนนี้
ผู้สาวคนนี้นะ
อืม
ละไผสิอยากอกหัก แต่สุดที่รัก มาหักอก ใส่บอกว่าหักเบิดใจ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
แล้วเป็นจังใด มาเฮ็ดได้นอลา ผู้ใดเขาเปลี่ยนใจน้อง ให้เจ้านั้นมองอ้ายบ่มีราคา มอบรางวัลให้เป็นน้ำตา อ้ายอยากรู้ว่าไผเปลี่ยนใจ เธอ ขอบคุณครับ
อาจารย์ตกลงอาจารย์ว่าใครเปลี่ยนใจเธอ
ขอบคุณครับ
ก็ตอนนี้ยังตามหาอยู่
อาจารย์ก็ดูหน่อยที่คนไหนหล่อ
<laughs>
โอ้ย
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็น
หัวเราะการกุศลหน่อยสิ
ครับ
ไปได้ครับผมเป็นไปได้
เออใช่ไหม
ครับ
แหม่พิธีกร
ทุกวินาทีมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าแปลงบาน
ครับ ครับเพราะว่าหมางเหือนมาแล้ว
<laughs> อู้สนุกจริง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในช่วงท้ายเดี๋ยวจะให้มีเพลงคู่ที่ร้องคู่สองคนโชว์ลีลาเลยนะ
ครับ อืมมีดนตรีมี
คุณเดี๋ยว
sound
อ่าเดี๋ยวจะให้ติดไมค์ร้องอะไรอย่างนี้เลยแต่
อื มให้สนุกเลย
อ่าแน่นอนนะ
ครับ ฝากไว้ครับทุกท่านครับอย่าลืมครับ
ครับ
คบคมยศนคร เพชรพรชำนาญครับนักร้อง
เพชร กับอัลบั้ม
บ้านเบืองไฟใหญ่บ้านเมืองบั้งไฟใหญ่
อืม
เนาะอัลบั้มอ้ายน้องสองสไตล์ครับผม
ไอ้น้องสองสไตล์โอเคนะครับ
นะครับฝากไว้อีกไม่นานเกินรอครับ
อืมสู้ตาย <laughs> อ่ะนอกจากสองหนุ่มนี้นะฮะตอนนี้ศิลปินที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วล่ะ
อ่ะครับ
แต่อีกคนหนึ่งนะฮะอยู่ในบ้านในเฮือนนี่แหละแต่บังเอิญเพิ่นไปเหตุการณ์เหตุงานเมืองนอกเมืองหน้าเด
อืม อืมครับผม
นะฮะน้อง
วิแหม่มวิภาวิ
อ๋อ
วิภาวดี
อ๋ออ๋อเขาบ้านอยู่วิภาวดีนี่เองเหรอจ๊ะ
แหม่มใช่ไหม
วิภาดี
เออวิภาดีครับผม
อ่านั่นล่ะอ่ะ
แหม่มวิภาดี
เออจะให้เขาชื่อถนนเด้ <laughs> เดี๋ยว
อืม ผม จริงๆแล้วโอ้โหผมนึกเออเกือบไม่ออกเพราะว่านักร้องคนนี้เขาอยู่แคนาดาหรืออเมริกาไม่รู้
อืมนั่นแหละ
หรือเยอรมันไม่รู้
ก็อาจารย์ไปเจอเธอที่เยอรมันเสร็จเรียบร้อยก็แต่งเพลงให้เธอเธอ
เออเขาสั่งเพลงมา แล้วก็ผมก็เขียนให้
เอ๊ะ
เป็นปีเขาก็มาอัดอัดเสร็จเขาก็ ฝากไว้บอกว่าจะกลับเยอรมันหรือจะกลับที่ไหนเนี่ยจำไม่ได้
อืม อืม
แล้วก็ เขา
ไม่ใช่อะไรหรอก
จริงๆแล้วไอ้ไอ้ ไอ้เพลงเนี่ย มันมันชื่อว่าอยากหากใส่งอน
อยากหัก
ว้าย
อืม
ใส่งอน
อืมครับผม
นี่บอก เอ้าหากเด้
งอน
<laughs> เพราะว่าผู้บ่าวสมัยนี้เขา
งอนต่อ
อืม
จะแต่งเพลงแบบว่าแต่งตัวแบบเวิร์กๆทรงผมก็เกาหลี
อืม
หน้าก็เกาหลี
ไอ้ที่จริงมันเกาเหลานะเนี่ย <laughs> บางทีใช่ไหม
เพลงก็เกาหลี
เออ
ผมเลยแต่งเพลงแบบว่าให้เออให้ภาพให้เป็นพระเอกเกาหลี
อืม
พอฟังไปฟังมาอู้ผู้สาวเห็นมันขี้เดียดแห้งแท้นอว่าซั่นกูจะหักใส่งอนเด้ว่าซั่น
โอ้ อ่ะ
อืมแต่ว่ามันก็เลยมีไอ้ชื่อพวกนักอะไรดาราเกาหลีพวกไอ้อะไรนะ ตังกูฟุย
อ๋อ เออสารพัด
อืมคุยเสียจังอะไรในนั้นก็
อ๋อเหรอ
ครับ
ทำไมไม่บอก ทำไมไม่ชื่อบอก
ตังกูฟุย
ยุงชุมจังอะไรอย่างงี้มั่งอ่ะเออนะแต่แถวนี้โชคดีนะยุงไม่ค่อยเยอะ
ครับผมเลยเปลี่ยนเป็นชื่อเพลงว่าบ่าวเกาหลีครับผม
บ่าวเกาหลี เอออ่ะงั้นเดี๋ยวไปชมเขาเรียกว่า
นะ ฝากไว้
วี ที อาร์ ที่เราเตรียมมาเพราะน้องแหม่มเขาก็ฝากความคิดถึงอาจารย์มาด้วยนะครับ
อืมอืมอืม ครับผมขอบคุณมากเลยครับผม
อ่ะนะฮะไปชมตรงนั้นแล้วเดี๋ยวกลับมานะฮะลูกทุ่งตลอนทัวร์ของเราก็จะได้พบกับอ่าสองหนุ่มร้องเพลงให้เราฟังนะในช่วงท้ายนะฮะ
อืม ครับผม ครับ
กับช่วงเวลาของเราตรงนี้นะฮะ
เขา
Music Love Live นะฮะหน้าที่ผมดีเจเสิร์ชนะครับก็มีแขกรับเชิญนะฮะสลับสับเปลี่ยนหน้ากันมาตรงนี้ผู้บ่าวมั่งนะฮะผู้สาวมั่งพอผู้สาวมาทีนะข้างในห้องเขาจะคึกคักมาก
อืม
พอผู้บ่าวอย่างพี่ๆมาอาจารย์มาดูดิเหงาหงอยเลย
อืมเหงาเลย
<laughs> เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวกับ
<laughs>
<laughs> แจวบองตราคุณเสิร์ชไปจิ้มใส่ปากแล้วรับรองว่าโอเคนะดึกๆอย่างนี้ยังคึกอยู่ใช่ไหม
ครับผม
เมืองนอกเมืองนาก็บอกว่าเฮ้ยสะดุ้งตื่นดึกมานึกว่าเขาจะเข้าไปครัว นะฮะไปห้องน้ำ แต่ต่อไปได้
อืม
ได้แจ่วบองเราไป
อืม
สะดุ้งตื่นมาไปไหน เข้าครัวอ่าเห็นไหมเออ
เข้าครัว สรุปสรุปแล้วรายการนี้สนุกคึกคืน
อ่าแน่นอนนะครับ
ครับผม ไม่เหงา
อ่าดึกๆยังคึกอยู่อย่างนี้แล้วกันนะครับอ้าวพร้อมแล้วยังล่ะครับน้องตีเอ้ย <laughs> ได้แล้วอ่าตีบอกได้แล้วไปเลยนะฮะไปชม วี ที อาร์ ที่น้องแหม่มคุยแล้วก็อาจารย์ได้ฝากฝังลูกศิษย์ลูกหาด้วยนะครับเชิญครับ
อ๋อ ลูกทุ่งตะลอนทัวร์มาแล้วครับ สบายดีครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงทุกท่านครับวันนี้ผมสุดโก้เจรนัย ได้มีโอกาสมา มาเยี่ยมอาจารย์อีทถึงในห้องอัดเลย เนาะ ห้องอัดคุณ เสียเล็กดนุพร วันนี้ได้มาพบกับ นักร้องสาวเสียงแก่มน้องแหม่มภาวดีที่มาจากอเมริกา ดีใจมากวันนี้มีโอกาสได้เขียนเพลงให้ เพลงผู้ผู้บ่าวเกาหลีครับฝากด้วยน้องแหม่ม ภาวดี เป็นคนนำเสนอ ถ้าแฟนเพลงเห็นน้องแหม่มไปทางนู้น เออเห็นน้องแหม่มมาโชว์มาอะไรก็ช่วย ให้ความเป็นกันเองกับน้องแหม่มด้วยนะครับ อืม
แล้วก็ ให้น้องแหม่มนี่เป็นที่รักแฟนเพลงทุกท่านทั่วโลกเลย <laughs> ไปไปที่ไหนก็ขอให้มีแฟนเพลง ขอให้มีแฟนเพลงรักเยอะๆต้อนรับเยอะๆนะครับ เพลงชุดนี้กำลังทำกำลังจะเสร็จแล้วอาจารย์อิดกำลังปรุงรับรองว่าสุดยอดเลยครับ ผมฟังเสียงแล้วก็โอ้ เสียงแจ่มแจ่มแจ่ม สมชื่อเป็นนักร้องสาวเสียงแจ่มน้องแหม่มภาวดีจริงๆครับสำหรับเพลงผู้บ่าวเกาหลีนะครับ ที่มอบให้น้องแหม่มภาวดีนี่แล้ว เป็นเป็นเพลงที่กระเซ้าเย้าแย่ครับ ก็แบบว่า ผู้บ่าวบ้านเฮาเนี่ยครับผู้บ่าวอีสานบ้านเฮาเนี่ย ไปแต่งตัวคือเป็นยุคนี้เป็นยุคคนเขากำลังเห่อเกาหลี ผู้บ่าวเกาหลีสไตล์เกาหลีทรงผมก็เกาหลี หน้าตาก็เกาหลี เสื้อผ้าก็เกาหลี แม้แต่รองเท้าก็ยังเกาหลีครับนะผมก็เลยเห็นภาพอย่างนั้นของผู้บ่าวแถวบ้านเฮาแล้ว อืม แต่หน้าลาวๆ กินข้าวเหนียว แต่ว่าอยากหล่อเหมือนเกาหลีเกาหลี <laughs> อยากหล่อเหมือนเกาหลี อยากหล่อแบบคุณเลน อยากหล่อแบบคุณดงบังซินจิ ดาราเกาหลีที่ดัง ๆ อย่างเงี้ย ก็เลยเขียนเปรียบเทียบไป ผู้สาวบ้านเฮาก็เลยร้องแซวไป โดยมอบให้คุณแหม่ม ภาวดีครับ เป็นคนนำเสนอ สืบต่อไปแล้วก็ให้แฟนเพลงได้ฟัง ก็แบบว่า ผู้บ่าวบ้านเฮานี่ หล่อแบบบ้านเฮาแต่ว่าทำทรงผมเลียนแบบเกาหลี แต่งตัวก็แบบเกาหลี เนี่ยพอผู้สาวเห็นแล้ว โอ้ คักชะนอคักชะนอประมาณนั้นนะครับผม นะก็ขอให้แฟนเพลงจงจงฟังดูครับ สนุกสนานครับผม ขอบคุณครับผม ถ้าผมมีโอกาส มีวาสนา ก็จะมาที่อเมริกาด้วยครับ <laughs> ผมก็รู้จักพรรคเพื่อนฝูงหลายคนอย่างเบาเล่อย่างนี้ครับผม นะ ฝากแฟนเพลงแฟนเพลงด้วย ฝากน้องแหม่มคนนี้ครับน้องร้องเสียงแจ่มครับ น้องแหม่มภาวดีครับ ขอบคุณครับผม นี่นะคุณแหม่มนะ ว่าเพลงผู้บ่าวเกาหลีนะมันไม่ใช่เพลงหวาน มันไม่ใช่เพลงเอื้อน คุณร้องโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะลงไปเลย วางมาเจกลอมาคักแท่นอนอคุณพี่ ไว้ผมทรงแบบเกาหลี ทั้งสันทั้งสี่ยุงปานหังไก ให้เห็นกะคำเซเว่นตาดำอันบักใหญ่กะจากเพิ่นลอมองใดแหนมเบิ่งไกลๆปานคนบ่พอ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่บัดยามมีไผเขายองทำเป็นวางมาดกองจ้องสิว่าเจ้าของคักตีละเนาะ เห็นแล้วลดนายเป็นลูกไส้ไผละอีพอเพิ่นคือสิว่าเพิ่นรอสมเพชแท้นอหนอคุณพี่เนี่ยประมาณเนี้ยนะ คุณแหม่มครับ
ลองมึงเนาะ
ครับไม่ต้อง
วางมาดเก๊กลอมาคักแท้นอละคุณพี่ ไว้ผมทรงแบบเกาหลี ทั้งสั้นทั้งสียุ่งปานหางไก่
นี่แหละนี่แหละ
ไผเห็นก็ขำใส่แว่นตาดำอันบักใหญ่
อืม
กะจักสิหล่อหม่องใด เดี๋ยวนะกะจักเพิ่นหล่อหม่องใด แนมเบิ่งไกลๆปานคนบ่พอ
ดันดันดันเนี่ย
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่บัดยามมีไผเขาย่อง
อืม
ทำเป็นวางมาดตั้งจ้อง
อืม
สิว่าเจ้าของคักที่ละนอ
นั่นแหละ
เห็นแล้วรถนายแม่นลูกชายไผละอีพอ เพิ่นคือสิว่าเพิ่นหล่อสมเพชแท้นอนอคุณพี่
ดัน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 นี่แหละ
คงสิคิด ว่าโตนั้นเป็นไผ
ลูกทุ่งตะลอนทัวร์มาแล้วครับ
อ้าวกลับเข้าสู่บรรยากาศรายการของเรา Music Love
Love Line or
Live อ๋อ ตุ๊กตาสองตัวนี้เป็นตุ๊กตายาง พูดไม่ได้เหลือเราสองคนนะ
ครับ
ดีนะยังไม่ตก
ทานหมด
ครับ
<laughs> ทานหมด เดี๋ยว เดี๋ยวให้ตีมาเพิ่มถ่านหน่อยดิ มาชาร์จไฟหน่อย อ่านะครับอาจารย์